โอ้ย วันนี้ แมตช์แรกแพ้สองหนึ่งครับสนุกสนาน สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลหลังจากที่เราหยุดช่วงโควิดกันมานะครับหลังจากที่เราไม่ได้สอนนะครับแล้วก็ไม่ได้เตะบอลวันนี้เราจะไปเตะฟุตบอลกันที่ สนามราชคามอำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยานะครับ เดี๋ยวเราไปอุ่นเครื่องกับทีมอาวุโสที่นั่นนะครับวันนี้เรานำทีมบางหลวงนะครับไปอุ่นเครื่องที่นั่นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าสภาพร่างกายในวันนี้จะเป็นกันยังไงนะหลังจากที่เราหยุดกันมาประมาณสองเดือนไม่ได้ซ้อมเลย ครับตอนนี้เราอยู่กันบนรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขับรถกันไปที่สนาม อำเภอบางไทรนะครับจังหวัดอยุธยาแต่วันนี้เรามีลงทีมกันตอนบ่ายสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสภาพร่างกายนะครับแดดร้อนๆว่าใครจะเป็นลมกันบ้าง นะเดี๋ยวเราขับรถกันไปเดี๋ยวไปรับเพื่อนเอ่อที่ บางหลวงนะครับนัดกันไว้ที่บางหลวงนะเดี๋ยวเราขับกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็พร้อมเดินทางกันแล้ว นะครับเรามารอ กันที่จุดนัดหมายไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่มีใครไปกับเราเลย <laughs> ว่างเปล่ากูไปทำเอง สนามราชคามอยู่ที่อำเภอบางไทร นะครับเดี๋ยวเราขับกันไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ นะ รถแอร์ก็ไม่ค่อยจะเย็นสักเท่าไหร่ <laughs> อากาศก็ร้อน ครับ ก็มี มีพวกพวกถามมาจังเลยแวะนวดเปล่าแวะนวดเปล่า <laughs> ช่วงนี้เอาไว้ก่อนนะครับเรื่องนวด นะ เดี๋ยวหมดโควิดแล้วค่อยว่ากันนะครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้เราก็มาถึงสนามกันแล้วนะครับที่สนามราชคามบางไทรนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับว่า เอ่อมีใครมากันบ้างยัง
อุ้ยไอ้สัตว์มีกล้องด้วย
เฮ้ยถ่ายเดี๋ยวเอาไปลง YouTube
แล้วแล้ว
ถ่ายให้หมดเลยนะเดี๋ยวถ้าไม่มีรูปเราโดนนะ
แล้ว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 
เอารูปหล่อๆด้วย
เลี้ยงวะเนี่ยไปนวดเนี่ยเลี้ยงไหม
อะไรเลี้ยงอะไรเฮ้ย
ถ่ายให้หมดเลยนะทิศให้มีรูปทุกคนนะ
ฮะ อันนี้ก็มาถึงกันแล้วนะครับ
เป็นยันเลขคุงเลขาทำผมผมทำให้เออให้มันดีเรียบร้อย
ทีม นี่เจ้า
เซียนหมอนวด
เจ้าพ่อลงนวด นะครับ
คุณว่าแมนยูโดนกี่ลูกครับคืนนี้
อ่ะโอ้ยแมนยูแมนยูไม่มี
อยู่ในสนามที่นี่เลยนะสนาม
สนามมาตรฐานราชการ
เอาเฮ้ยมึงได้เตะมึงกลัวเฮ้ยเตะเพื่อเตะแค่ตรง
นี่อะไรแม่จ้าง
เตะ
ต่อ ต่อ เล่นสั้นเล่นสั้น
เป็นไงครับลิเวอร์พูลคืนนี้
เดี๋ยวไปดูเก็บบุ๊กเอา
ฮะ
ไม่มี
อันนี้เสี่ยสมชายนะครับเจ้าของบ่อกุ้งร้อยไร่ ร้อยไร่วันนี้เอากี่นาทีครับ
เลี้ยงกุ้งไร่เดียว
เอาเอากี่นาทีดี
โอ้โหสองนาทีสามนาทีพอ
สนามสิบเอ็ดคนด้วย นี่ผู้รักษาประตูนะครับ เบิร์ดพวงมาลัย
อ้าวแล้วเบ้อะเบ้ไม่มา เบ้ไม่มา
คือแบบ คือบอลดีๆไม่คุยกันคุยแต่บอลอบตกัน
หอยยาวโค้ดใหม่ไหม
เซ็งมากเลย
เอาโค้ดใหม่ไหมหอยอะเรียบเลยนะ
เออ
เอามาป่ะ
แปดหกสี่สามสอง
ลิเวอร์พูลอ่ะลิเวอร์พูลแมนยูแบ่งมาเองก็
มุมละมุมละต้น
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
ผู้ช่วยครับ
นี่แบ่งเลย
ลิเวอร์พูล
โดนคืนนี้แมนยูโดน
โดนไหม
โดนในบ้าน ไม่ต้องมาหัวเราะ ไม่ชอบ
โอ้โห
ผมแมนซิตี้ครับ
แมนซิตี้
แมนซี่ใส่จะเสียบคุณภาพ ตีไปตีมาแมนซี่ไปกินฉิบ
แมนเตอร์ไอ้แมนซิตี้กับแมนยูไปเด็
ปีนี้ผมว่าเลสเตอร์
ครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับคนกลัวเมีย เป็ดแดง เป็ดแดงเอาอะไรมาแจก
อะไรเป็ดอะไรเป็ด
เป็ดเออเป็ดแดง
ดี
เป็ดพะโล้
เข้าไปในฝูงดงตีนเป็ด
เฮ้ยโอ้โหนี่เป็ดพะโล้ครับ
โอ้ยนี่ทางนั้นเลยนี่ว่า
ตอนนี้ก็ เอาเสื้อนะครับชุดแข่งมาแจก
ไลฟ์สดด้วยเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์
บ้ามันคนดีไหนอ่ะ
นี่เราพัด พี่พัดพี่พี่ศักดิ์ ห้าสิบสี่ ของแอปของไอ้มอสของไอ้นี่ของ
อันนี้ครับเด็กหง นะฮะ หงพะโล้
เราจะเปลี่ยนเกม
เป็ดพะโล้นะตอนนี้กำลังแต่งตัว
คืนนี้รู้กัน
นะครับเดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่า
เด็กคงมาคบได้เด็ก
อันนี้
เด็กขี่คบไม่ได้
เด็กอาร์เซนอลโอ้ ฮะ
จะเปลี่ยนกางเกง
เอ้าได้เลยครับเปลี่ยนกางเกง
มีพวกคนดี
นี่นักเตะที่แก่ที่สุดในทีมนะครับ ลูกบางหลวงแท้ๆเลยนะครับจำนงคงคาหลวงครับ ดอนเจมี่ใครไม่รู้จักนี่เชย นะ โอ้ยนี่อีกหนึ่งนักเตะนะครับ เจ้าวาด
เจ้าว่า
วัดบางหลวง
สับศอกแม่งเลย
อ๋อศึกแล้วมาเตะบอลเนาะ
คนเก่ง
นี่ครับนักเตะ นะฮะวันนี้พาเมียมาด้วยโอ้โห เมียนั่งไม่สุภาพเลย
จะถ่ายนมเมียกูนะ
ฮะได้ป่ะ
ได้ได้
ได้เปล่า
ถ่ายได้ถ่ายนม
พูดเองนะ นี่ครับเบอร์สามสิบสอง นะฮะ เราก็มาแต่งตัวกันนะครับ แต่งตัวกัน อากาศร้อนนะครับวันนี้ แดดแข่งคู่แรกบ่ายสอง <laughs> ไม่ได้ไลฟ์ แล้ววันนี้ เอ่อมาไกลถึงอยุธยานะครับเป็นครั้งแรก นะ อ่ะโอ้โหนี่ครับ <laughs> เอ็กซ์ ยี่สิบจุดหนึ่งนะครับตัวท็อปโอ้โหกลิ่นใช้ได้เลย นะเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้ปราบคู่ต่อสู้เวลาเข้าใกล้นะครับ นะ ยี่สิบจุดหนึ่งโอ้จะเป็นลม
ซักไม่ได้ถ้าซักนี่
ฮะ
ถ้าซักนี่นี่ทำเลย
อย่า ไม่เราอนุรักษ์กลิ่นไว้นะครับ
ซักไม่ได้
ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เอ่อไปถ่ายคนอื่นต่อนะครับ ธรรมดา ครับตอนนี้เราอยู่กันที่สนาม สนามราชคามนะมาถึงกันแล้ว
เฮ้ยหลังเรื่องไม่เห็นนะไม่เห็นนะ นี่
พี่โจชื่ออะไรนะไอ้ที่ใส่แมสเล่น ไอ้นักบอลชื่อ
เฮ้ยไอ้เฮ้ย
ให้ใครอ่ะ
เฮ้ยไอ้แหลมเฮ้ย
เฮ้ยประตูเฮ้ยเรามีกันหน้ากันหลังเว้ย
เฮ้ยสามสองไง เฮ้ย มาเล่นข้างเมียด้วยดิ
ไม่ล้ำอันนี้ไม่ล้
โอเค เฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ย ง่ายง่ายง่าย เรียกได้หนึ่ง
ข้ามเลย
โอ้ย
โอ้ไกลมากเลยไปรักอุ่น
ไอ้วะ อะไร เฮ้ย เฮ้ยเบียดเข้าไปหน่อยเบียดเข้าไปหน่อย
เอาไอ้นี่อยู่
เยอะเยอะ
อ๋อได้แบบชุดดำ
เฮ้ย เฮ้ย ได้ดิ ผ่านแล้ว เฮ้ยสามสอง
เรียกทำไมนักหนา
โอ้ ลงทีมมาครับแทบแย่เลยโอ้ปกติก็อ่อนอยู่แล้วยังจะ วันนี้ แมตช์แรกแพ้สองหนึ่งครับสนุกสนานตามภาษา นะครับ นะก็ เดี๋ยวแข่งเสร็จโอ้เมื่อเนื้อเมื่อตัวจะไปกันต่อ ไปครับเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อดี
หมอนวด
หมอน โอเคครับ ก็จบ แล้วนะครับวันนี้อุ่นเครื่องที่อยุธยาโอ้ยได้แผลได้เลือดนะครับ นะ ก็สนุกสนานนะครับตามภาษาคนแก่อาวุโส นะครับก็อุ่นเครื่องสี่เส้าที่สนามราชครามเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยนะครับ เดี๋ยว ขับรถตามกันไปนะหลงบอกก็ไม่รู้นะครับแล้วพบกันใหม่เทปหน้านะครับว่าเราจะไปอุ่นเครื่องกันที่ไหนเดี๋ยวติดฝากติดตามด้วยนะครับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลแล้ววันนี้สวัสดีครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการอุ่นเครื่องในวันนี้ นะครับเดี๋ยวเทปต่อไปเราจะไปอุ่นเครื่องกันที่ไหนฝากรับชมและติดตามกันด้วยนะครับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอล วันนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้สวัสดีครับ